สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อครับช่องอ้ายบุ๋มกินแซบครับผมมื้อนี้ที่พามากิน บักคร้อพี่น้องบักคร้อ บักคร้อ มีแต่หน่วยไงครับนี่ต้นบักคร้อครับพี่น้อง ต้นบักคร้อ ข้อ3ฤดู ครับปีนี้เป็น3รอบแล้วครับกิน3รอบแล้วก็สิมี มะม่วง บักม่วงครับบักม่วงเดี๋ยวจะปาดให้เบิ่ง บักม่วงดอง ม่วงดอง หน่วยบักไง นะครับ ม่วงดอง ครับผม แล้วจะมีแก้ว อันนี้แก้วส่งเอง แก้ว โอ้บักคร้อเบิ่งบักคร้อพี่น้องเอ้ยองลงเองเลง น้ำลายแตก ขนาดท่านได้กินได้นี่ ก็มี น้ำปลาหวานครับผม อันนี้น้ำปลาหวานกุ้ง ใส่กุ้งใส่ข้าวขัวนะครับ อันนี้น้ำปลาหวานดั้งเดิมครับผมมา บ่เบาหลาย จัดบักคร้อก่อนเลย น้ำลายแตก เบิ่งจะอ่อนเนาะ กำลังสุกหุ่นสามเลยพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก ชิดเฉียวนะครับเอ้ย สุกเหลียงหุ้ย อะไรจุ่มเลย น้ำย่อยอยู่ ส้ม ส้มครับ กินเปรี้ยวนะพี่น้อง มันจะตัดฝาด ได้การนะครับ สุก สดเบิ่งกันนะบัดนี้ เอาจัก กินได้ไหมน้ำ บ่คายในเลยพี่น้อง พวงไงครับ บ้านบอกลำไย <coughs> ว่านี่ว่า3 เมตรได้พี่น้องเนี่ย มี3ใน โอ้น่ะ เห็นพี่น้องเห็นบ่4ในบ่น่ะ เอา วันนี้มาลอง น้ำปลาหวาน ใส่กุ้งใส่อัน ข้าวคั่วน้ำ กินแล้วบ่เนี่ย ว่ามันยิงปืน S16 รสชาติแต่ละหน่วยนี่คือกันเบิด กินเปียกน้ำ อันนี้เป็น หุ่นสองของปีนี่เลยพี่น้อง หุ่นสามกำลัง เป็นหน่วยหน่อยอยู่ สุก ดีครับ จะว่า แจ๊ปากเลยพี่น้อง แซ่บสมแซ่บ กินเปียกมาน้ำ สดมาเนี่ย บักม่วงได้บ่นี่ กินบักม่วง มันต้องปอกเปียก บ่ได้ใส่สี ดองแบบธรรมชาติ ยังขาวจั๊วะบ่มีสีเหลืองบ่ได้ใส่สี เอาน้ำปลาหวานบัดนี้พี่น้องเอ้ย เหนียวดีป่ะ สุดยอด ของแท้เลย เอาดั้งเดิม ช่วยกันเลย ซับให้น้ำจิ้มมันเข้าไปในนี่ เอาสูตรข้าวคั่ว สูตรข้าวคั่วเยี่ยม เสียงโดดมือดังจอบหนึ่ง บรรยากาศดีครับ ถึงที่เข้าหน้าหนาว ลมวอยวอย เมื่อคืนนอนบ่ได้เปิดพัดลมเด้ ลมเย็นดีเมื่อคืนช่วยๆ อีกจะค่ำกันนะพุ่นน่ะ โอ้ย่อยวูดอ่ะ เข้ากันครับ เยิ้มมันไหล หันมาใส่บักคร้อได้บ่เนี่ย เอาทั้งสี่แล้วพี่น้องใส่ซ้อน ใส่ซ้อนแล้วแกะอีกสองหน่วย ดูดคำใหญ่ๆ ใส่เปียกมานำ สี่ดอก ดอกนี่สี่ดอก เบิ่ง โอ้ ส้มแฮงพี่น้องดอกเดียว เลือดไหมก็บ่ได้ สดแจ่วแบบ ลมหนาว โอ้ เอาไว้พี่น้อง แฮงส้มไปหน้า แฮงกินแฮงส้ม สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามช่องอ้ายบุ๋มกินแซบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ ติดต่อพี่อีหน้านะครับเด้อ EP หน้า อ้ายบุ๋มสิพาไปกินหยัง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ